โป้เราแข่งเพื่ออะไรก็ไม่รู้
เพื่อนี่แหละเพื่อสิ่งนี้แหละครับ
เพื่อ รางวัลขนมปังปี๊บอันยิ่งใหญ่ของเรา
ครับ
ไม่ว่าสแตนคุณจะลงทุนไปกี่แสนก็ตามขนมปังปี๊บคือรางวัล
สีชมพูเร็วนิดนึงครับ
ถูกต้องครับ
เร็วนิดนึงครับ สีชมพูปสองปสองหญิงเตรียมตัวรอเลยครับปสองหญิงเตรียมตัวรอเลยครับ
แต่สิ่งอื่นใดนะพี่เอกครับ
ครับผม
เพื่อสุขภาพครับ
ใช่ครับเป็นความสมัครสมานสามัคคีกัน นานๆทีเราจะได้อะดรีนาลีนหลั่งนะครับ
สีชมพูขาดหนึ่งคนครับ
ครับ
สิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำให้แบบเกิดความ
สีม่วงขาดสองคน
อยาก
ใช่ครับสีชมพูขาดหนึ่งคนครับผู้ชาย
กีฬาของเราก็จัดขึ้นเพื่อให้กับ นักเรียนหลายๆคนได้ลงมาเล่นนะครับบางคนอาจจะทักษะกีฬาไม่ได้ถึงกีฬาหลักนะครับเราก็มีกิจกรรมที่ทุกคนสามารถร่วมสนุกกันได้นะครับเราจะไปเป็นกองเชียร์ไปเป็นเชียร์ลีดเดอร์เดินขบวนทุกคนจะมีส่วนร่วมในการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะครับ
สีม่วงนักกีฬาปสองชายขาดสองคนครับ สีชมพู ขาดหนึ่งคนครับ